ทั้งการแปรรูปนะครับเราก็มองควบคู่ไปด้วยกันก็คือมีผลผลิต แล้วก็มีเกินไปก็คือมี ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนาะเราก็มองว่าอย่างระยะสั้นเนี่ยเราก็พยายามนะครับ1 เดือนหรือว่าให้ผลผลิตรายได้ทุกสัปดาห์อะไรประมาณนี้ครับอย่างเจตอยู่ละอันนี้คือพืชระยะสั้น
ยกตัวอย่างอะไรบ้างมะเขือเทศหรือเปล่าหรือเป็นอะไรต้นอะไร
ผักอินทรีย์เนาะก็จะมีพวกเบบี้ฮ่องเต้คะน้าอะไรพวกนี้ครับเป็นผักใบ ก็จะเป็นพวกผักโขมเนี่ยครับระยะกลางนะครับ1 ปีอาจจะปลูกได้ประมาณ 3-4 รอบ ครับในส่วนของเรื่องเทคโนโลยีนะครับ เราก็มองว่าอันดับแรกที่เราทำอยู่ในพื้นที่สูง
อาชีพหนึ่งนะคะตีกำลัง
เห็ดโรง
ชาวบ้านเปิ่นลองทำซึ่งอย่างวันนี้นี่ก็คือพื้นที่แค่นี้นี่ก็เก็บได้ประมาณ
โรงเห็ด
3-4 กิโลนะคะเป็น รายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะคือผู้สูงอายุหรือว่าบุคคลทั่วไปนะคะที่เปิ่น
นะครับดูนะครับ
เห็ดหอม
กับที่ว่าเวลาเราไปไหนเราก็ไว้ใจได้ตีอัน ระบบมันก็ใส่น้ำเองนะเจ้า พืชเราจำได้ขาดน้ำ
ประหยัดเวลาเนาะ
เจ้าประหยัดเวลา
นู้นน่ะก็จะมีระบบนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นระบบบ่อน้ำตื้นเนี่ยเราจะเอาบ่อจากน้ำจากที่ต่ำเนี่ยขึ้นไปเก็บที่สูง แต่นอกจากบ่อน้ำตื้นแล้วเนี่ยหน้าแล้งน้ำก็แล้งเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องอาศัยน้ำจากแม่น้ำปิงอะไรเนี่ยมาเติมด้วย
ระบบเนี่ยอาจจะดูไม่
เพราะฉะนั้นเราต้องหาต้นทุนอย่างที่ผมเรียน ทำเนาะน้ำอย่างเงี้ยถามว่ามีตลอดไหมมีแต่มาหน้าแล้ง
แต่เริ่มปลูกมาก็ต้องดูแลรักษาเวลาถึงเก็บผลผลิตมาก็น้ำหนักก็จะได้ ประมาณอยู่ 300 กว่าโลนะเจ้า เพราะอันนี้ต้นมันประมาณ 250 ต้นนะเจ้าเนาะ เวลาเก็บผลผลิตมา
เริ่มต้นตรงเนี้ย
ตอน ถ้าฝนบ่ตก ไปลูกนะ
นี่เป็นไก่ที่บอกนะครับไก่
ทำละ มาลูกมา มาลูก เพราะมันบ่เคยออกมัน จากที่เขาเคยผ่านมานี่ ตั้งก่อนๆหลัง 10 กว่าปีไปพุ่นกับหลัง 10 ปีผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่า